ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ จิตใจก็ผุดขึ้นมา ได้เห็นสัตว์โลกพร้อมทั้งมนุษย์ทั้งหลาย รวมทั้งพุทธบริษัทสี่ ก็จะมาพูดจากัน ในเรื่องสิ่งที่เป็นจริงและก็ต้องควร ระมัดระวังกัน ชีวิต มนุษย์เราที่เกิดมานั้นก็จะมีช่วง เขาเรียกความเปลี่ยนแปลง ทางเพศวัยต่างๆ พร้อมทั้งสังคมที่มีสภาพ เปลี่ยนแปลงไปด้วย จะเห็นว่าสิ่งที่เรานั้นจะต้องมีการควบคุม นะครับ เพื่อจะให้เกิดความอยู่รอดปลอดภัย กันและกัน สิ่งที่ มี รอยต่อชีวิต พวกเรานั้นก็จะเห็น สิ่งที่เป็นมาตลอดตั้งแต่เยาว์วัยกัน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดอันนี้เราก็ต้องน้อม นำไปพิจารณาว่าพอที่จะอนุเคราะห์ ลูกหลานเยาวชนเล็กๆซึ่งเป็นทารก สิ่งที่เราได้เห็นโบราณกันมานั้น ก็จะเลี้ยง ชีวิตเด็กน้อย ด้วยความเหมาะสมกับพื้นที่ กับธรรมชาติ ในเรื่องการให้ร่างกายมีความเจริญเติบโต พร้อมทั้งใส่จิตสำนึกจิตใจเข้าไป โดยการกระทำโดยการที่เราจะพูดจา โดยสิ่งที่เรา แสดงกายในเรื่องการประดิษฐ์อาหารการประดิษฐ์ อารมณ์ต่างๆ มีความสำคัญนะครับสมัยโบราณเราจะเห็น กันบ้าง คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานนั้นปู่ย่าตายาย ก็จะอยู่กันในครอบครัวในกลุ่มเดียวกัน ในวันทั้งวันก็จะอยู่กับ ในบ้านในเรือน จะมีภารกิจกัน ก็ทำในเขต หน้าที่ใกล้เคียงในบ้านเรือนนั้น ไม่ได้หมายถึงจะต้องโคจร ไปสู่ภายนอกพื้นที่ห่างไกล ด้วยความเป็นจริงสมัยอดีตนั้น สิ่งแวดล้อมก็อำนวยในเรื่องการปลูกฝัง การใช้ชีวิตโดยธรรมชาติ พร้อมทั้ง มีการ เขาเรียกอบรมกันแล้วก็ใกล้ชิดกัน นะครับชีวิตไม่ได้ห่างไกลกัน แต่สิ่งที่เราจะเห็น ความเป็นจริงในช่วงวัยเด็กๆนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะให้การนอบน้อมในเรื่องให้เกียรติ ประธานในบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรือนนั้น นะมีการชี้แนะมีการ แสดงบทบาท เพื่อจะให้ทารกนั้นได้เห็น ว่าคุณพ่อคุณแม่มีการ ให้เกียรติปู่ย่าตายาย ยับยั้งสิ่งที่เกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ ก็สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าโบราณปัญหาเรื่อง ความรู้สึกเด็กๆนั้น ก็จะครอบคลุมไปด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ และเด็กก็จะมีความ ปลอดภัยเนื่องจากผ่านวัย ที่เอาแต่ใจตัวเองไป จนกระทั่ง ได้วัยพอสมควรก็ได้นำไปอยู่โรงเรียน เหล่านี้จะเห็นว่าโบราณ จากบ้านก็ไปโรงเรียน แล้วก็ส่งหน้าที่ ในการอบรมไปสู่ ท่านคุณครูนะครับประชาบาลสมัยอดีตนั้น คุณครูสมัยอดีตนั้นท่านจะมี หน้าที่แล้วก็มี เขาเรียกประกาศสิทธิ์ในเรื่อง การสั่งสอน ก็เป้าหมายคือต้องการให้ เด็กๆนั้นมีระเบียบวินัย แล้วก็สร้างความขยันหมั่นเพียรพร้อมทั้ง มีการอดทนและก็เสริมศีลธรรมอันดี ไปให้ด้วย คำว่าศีลธรรมอันดีก็คือเรื่อง ละอายต่อบาปกัน เหล่านี้แหละครับทำให้ ต้องมีการพิจารณากันในยุค ปัจจุบันแบบนี้ เนื่องจาก สภาวะสังคมเปลี่ยนแปลงกันไป นะครับครอบครัวก็ไม่เหมือนเดิม คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาก็ต้องไปประกอบ อาชีพการงานนอกบ้านพักอาศัย ไปต่างจังหวัดต่างเมือง ต่างท้องที่ บางท่านก็จะไปเช้ากลับมืดกลับค่ำไม่ค่อยมีโอกาสได้พบได้เจอลูก หลาน ด้วยเหตุอย่างนี้ก็จะทำให้ เด็กนั้นไม่สามารถจะมีความคุ้นเคยกัน ทำให้ความรู้สึก เปรียบเทียบกับเด็กยุคเก่าและก็ยุคใหม่นั้น เราก็ต้องปรับวิถีชีวิตกัน นะครับจะต้อง ทำอย่างไรจะให้ มีความคุ้นเคยกัน แล้วก็มีการ พูดคุยกันด้วย นะครับเพื่อให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นเกิดขึ้น นะครับอันนี้สำคัญมาก ถ้าหากว่าเราปล่อยให้ช่วงดังกล่าวนั้น ขาดหายไป ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องให้กำลังใจ ให้ความจริงใจนะครับ ให้เสียสละ ในเรื่อง หน้าที่ต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะเป็นช่วงรอยต่อชีวิต นะครับถ้าเราปลูกฝังสิ่งที่เป็น โทสะหรือปล่อย ตามอกตามใจนะครับจนกระทั่ง อยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยสั่งสมเข้าไป ก็ทำให้ เด็กๆนั้นก็ซึมซับ พอซึมซับก็เกิดจิตใจสั่งสมไปด้วย ความอยากเป็นผู้ชนะมากเกินไป ถ้าหากว่าจิตเด็กๆสั่งสมไปด้วยความอยากจะเป็นผู้ชนะแล้ว เราจะเห็นว่า ทำให้เกิดการก้าวร้าวกันขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้ก็จำเป็นนะส่วนท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ หรือครูบาอาจารย์ ก็ต้อง เชื่อมโยงประสานกัน พฤติกรรมที่บ้านเป็นอย่างไรพฤติกรรมที่โรงเรียนนั้น เป็นอย่างไร ก็ต้องมาปรับทำความเข้าใจ กันอยู่เป็นประจำ ถ้าเราไม่ยอมพูดจาหรือปรับความเข้าใจกัน ทำให้เกิดสภาพสั่งสม ไปเรื่อยๆ ทำให้บีบคั้นสั่งสมไปเรื่อยทำให้เกิดความไม่เข้าใจ ซึ่งกันและกันได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆ เป็นวัยที่เรา ต้องเสริมความสำคัญนะครับ อย่างยิ่ง ส่วนผู้ที่เจริญเติบโตเนี่ยช่วงการเรียน ระดับสูงๆขึ้นไปจนกระทั่ง มีการประกอบอาชีพ เหล่านี้ก็เป็นรอยต่อนะครับทำให้ ชีวิตนั้นเผลอไผลหลงตัว หลงตนทำให้จิตใจมีพลังและจิตใจหมดพลัง ไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมัยโบราณ คนเราถึงวัยทำงาน ก็จะมีพลังนะครับที่จะขยันที่จะมุ่งมั่นสู่การเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัติการในหน้าที่ นะครับแต่นั้นจะเห็นยุคใหม่ สังคมวัยทำงานก็มีแต่เรื่องปลุกเร้า ทำให้ต้องเป็นผู้ที่มีโอกาสกว่าเป็นผู้ที่ต้อง ได้เปรียบเป็นผู้ชนะ แต่พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต ว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยงชีวิตเป็นทุกข์ แล้วก็ชีวิตนี้ยึดถือยึดมั่นไม่ได้ ก็ทำให้เราต้องมีการตักเตือน และก็เสริมไปด้วยศีลธรรมต่างๆ เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ แต่ทุกอย่างเราจะเห็นความมีระเบียบ วินัยนะครับ ถ้าคนเรามีการปลูกฝังมีการพูดจากัน มีสภาวะกิจกรรมร่วมกัน เก็บเศษกระดาษเก็บขยะ พรวนดินปลูกต้นไม้ นั่นเป็นเรื่องที่เราจะเห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้ จำเป็นนะครับที่จะต้องแนะแนวปลูกฝังซึ่งกันและกัน เด็กชายก็ออกไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กหญิงก็มีโอกาสสร้างกิจกรรมการครัวการเรือนการเก็บ อารมณ์ภายในไม่ให้สู่ภายนอก จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายรอยต่อชีวิตกัน พอช่วงทำงานเราก็จะยังใจเขาใจเรา เราก็ทำด้วยความขยันหมั่นเพียรมีระเบียบแล้ว เราก็มีเจตนาที่จะเอื้อจะแบ่ง จะให้คำแนะนำปรึกษาหารือ เหล่านี้เป็นเสน่ห์นะครับในเรื่อง วัยทำงาน ใช่ไหมทีนี้พอถึงช่วง วัยทำงานเพลินๆเนี่ยถ้าเราไม่มีการคิดไม่มีการปรุงแต่งเรื่อง ชีวิตจะจบลงยังไงในเมื่อย่างสู่สูงวัย เท่าที่ดูนะครับจะต้อง ตามประสบการณ์เนี่ยไม่ได้ใหญ่โต แต่เราจำน้อมว่า มนุษย์เราต้องมีสวัสดิการ นะครับทำกิจกรรมเป็นสวัสดิการ เป็นรายเดือนบ้างเป็นราย3 เดือนบ้างนี่นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า ตั้งแต่จะต้องมีการ ริเริ่มตั้งแต่วัยทำงาน ถ้าเราเก็บด้วยเหตุปัจจัย4นะครับมากมาย ก็ไม่สามารถเหมือนกันนะครับที่จะเก็บเอาไว้ได้ อมตะถาวร แต่สิ่งที่เราจำเป็นเหลือเกิน จะต้องเห็นว่า ตามโบราณนั้นเขาจะมีการออมทรัพย์ คือการฝังดินแต่ว่าถ้ายุคใหม่ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับก็ต้อง เข้าสู่ระบบนะครับธนาคาร หรือเงินฝากอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นออมทรัพย์ มองถึงเรื่องสวัสดิการถ้าเราบังเอิญไม่ได้ตายเร็ว ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาแล้ว60ตายเนี่ยก็ถือว่า ก็ไวอยู่แต่ว่าก็ถือถ้าตั้งใจ ในการเรียนรู้สัจธรรมแล้ว เราก็ไม่สนใจในเรื่อง อยากมีอยากเป็นขึ้น แต่พลังงานในเรื่องความขยันหมั่นเพียรนั้น ก็มีกฎมีกติกานะครับ ได้มาเสียไปนั้นคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้มีโอกาส ศึกษาเรียนรู้ชีวิตนะซึ่งกันและกันแล้ว เราก็จะพออดทนอดกั้นให้อภัยซึ่งกันและกัน นะครับเพราะการให้อภัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นธรรมทาน นะครับจะเป็นผู้ที่ ไม่โกรธตอบ นั่นเองนะครับ เป็นผลดีอย่างมากเลยนะครับในเรื่อง การฝึกการควบคุมกายวาจาใจของเรานั้น เราจะเห็นว่าตัวเราก็เปลี่ยนแปลง ตัว กัลยาณมิตรเราที่ไปร่วมกิจกรรม ก็เปลี่ยนแปลง นะครับมีความรู้สึก ต่างๆนานาเพื่อให้ชีวิตนั้น ราบรื่นไป นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะต้องมีการ ไต่ตรองให้ดีว่าการที่เราไปเข้าวัดนั้น เราจะต้องมีการตักเตือนตัวเราเองได้นะครับ ถ้าอะไรที่สามารถตักเตือนตัวเราเองได้นั้น ผู้พูดจากันเรื่องความเป็นจริงก็คือเรื่อง เจ้าหน้าที่หรือ จะเป็นพ่อครัวแม่ครัวหรือจะเป็นคนที่ ดูแลนั้น นะครับ ก็จะต้องให้การ พิจารณาเรื่อง พอควรพอดี นะครับ การอ่อนน้อมการสัมมาคารวะอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวัยต่างๆที่เราได้ นำเสนอพูดจากันในเรื่อง การระมัดระวังก็ดี ก็ช่วงวัยที่เรียกเยาวชนที่เราเห็นว่า เป็นเรื่อง บีบคั้นนะครับ บีบคั้นในเรื่องสิ่งที่ผิดพลาดกัน ทั้ง มีเรื่องมีราว ทั้งการใช้เดินทางอะไรประเภทนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีการพูดจากันเพื่อ เป็นการป้องกันหรือทนุถนอมกายวาจาใจ นะของแต่ละบุคคลนั้น ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์สืบทอดกัน นะครับ มนุษย์เราเนี่ยต้องมีสังคม มีกลุ่มมีคณะมีสังคมนะครับ ถ้าเราขาดสังคมไป ถึงที่เราจะเห็นว่าการจะเคลื่อนไหวการจะเรียนรู้ ก็เรียนรู้ยากเพราะเราไม่ได้เปิดโลกกว้าง ถ้าเราเปิดโลกกว้างๆนะบอกกันคุยกันเสวนากัน ว่า ชีวิตของเรา จะมีความหวังไว้ว่า ถ้าเรามีโอกาส นะหรือเราจะต้องมองว่าวิธีการ มองโลก ก็จะเห็นว่าถ้าเรามีประสบการณ์จริงแล้วก็เบื้องต้นเราก็จะอดออม มัธยัสถ์มีระเบียบเพื่อจะเก็บต้นทุนของชีวิต เอาไว้นะครับ แล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นระเบียบวินัย ต่างๆเหล่านั้น ถ้าเราเอามาใช้นะครับ จนกระทั่งยึดมั่นถือมั่นกันแน่นหนาเนี่ย มันก็ต้องไตร่ตรองให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะมีทั้งคุณและโทษนะครับในการที่เรา ขาดการควบคุม ตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มีโอกาสนำเสนอกันนั้น ต้องน้อมถึงวัยท่ามกลางเหมือนกันว่า ถ้าชีวิตท่ามกลางระหว่างที่เรา ทำงานและเราก็สามารถที่จะ ครบรอบการทำงานหรือเกษียณอายุ ก็วางแผนตามนั้นในเรื่อง พฤติกรรมของเราที่จะใช้ชีวิตด้วยความพอควรพอดี นะครับก็คือสิ่งที่ก่อเกิดปัจจัยสี่ รายเดือนราย3 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะพวกเรา ถือว่าเป็นบุญและก็วาสนาดี พอถึงยุคเปลี่ยนถ่ายนะไปสู่จาก คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายไปแล้ว ก็ไปเจอพี่เลี้ยงต่างๆนะครับอันนี้ก็สำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่ดำเนินชีวิตกัน สิ่งที่ต้องช่วยกันระมัดระวังก็คือเยาวชน นะเด็กทารกเยาวชน และสิ่งที่ต้องขมวดเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดา นะครับเพราะถ้าหากว่าเรามีศูนย์รวมใจเป็นบิดามารดา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีสภาพ การอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีการให้อภัย นะครับจนจิตใจนั้นอ่อนโยนนะครับ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่เก็บไม่มีการ วางระบบเรื่องการโต้การตอบใดๆ นี่เขาเรียกการ ชีวิตที่มีประสบการณ์ แห่งรอยต่อต่างๆนะครับเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการควบคุมกายวาจาใจของเรา เราก็จะมีการปรุงแต่งกัน นะฝ่ายโน้นฝ่ายนี้สัมมามิจฉาเนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้อง นำมาพูดจากัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวัยสำคัญ พอถึงวัยสูงวัยยิ่งสำคัญ ใกล้เคียงกับวัยเยาว์วัยหรือวัยเด็ก เนื่องจากสูงวัยเนี่ยนะจะต้องมีอุปสรรคในเรื่องร่างกายที่ต้องเสื่อม ต้องเขาเรียกหย่อน คุณภาพของตัวเองลงไป เมื่อร่างกายหย่อนคุณภาพถ้าเรามีการฝึกมีการพัฒนาจิตใจ เราก็ยังสามารถที่จะทำภารกิจหน้าที่ ได้อย่างนะ พอเหมาะพอควรได้เช่นกัน นะครับจะเห็นว่าบางท่าน นะครับแล้วก็หลายท่านแหละ แต่ความเป็นจริงเนี่ย มนุษย์เรา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างพอดีนั้น ก็ต้องเรียกว่าเสริมให้ สังคมนั้นมีความสุข กันอย่างไรนะครับ ถ้าเจอหน้ากันก็มีแต่เรื่องมีแต่เหตุ ก็คงจะไม่สุขเท่าที่ควรนะครับ แต่เนื่องจากว่ามนุษย์เหล่านั้น หลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะฮะ บางทีเนี่ยไม่ได้มักคุ้นก็จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็อัศจรรย์ เกิดทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคืองรำคาญกัน ก็มีมากมายเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสเล่าเรื่องราว อย่างวันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าสูงวัย ก็ต้องไป ลบอะไรตัดกิ่งไม้ตกแต่งกิ่งไม้เองใช่ไหม ฝาดพื้นฝาดถนนเอง ความเป็นจริงแล้วคนสูงวัยมากๆนะ เราไปเคลื่อนไหวร่างกาย จนเกิดการขาดการยับยั้ง ก็จะทำให้ ผิดพลาด ในร่างกายเราได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องมี การอนุเคราะห์เกื้อกูลแล้วก็แนะนำซึ่งกันและกัน ว่าทำอย่างไรจะให้เกิดความคุ้ม กับรถ4ประตูนะครับ นะก็พูดจากันไปเรื่อยๆนะครับว่าชีวิต พวกเราทั้งหลายนั้น จะต้องเรียนรู้กันในเรื่อง พฤติกรรมใช่ไหม พฤติกรรมของเรานะเพราะทำอะไรก็ตามที่ควบคุมพฤติกรรมของเรา นั่นหมายถึงเราเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ในพระธรรมนะครับ นะก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ นะจงดลบันดาลให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายนั้น จงเจริญไปด้วยทานศีลสมาธิปัญญา กันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ